ช่วยเหลือนะคะผู้ที่ ประสบหรือว่ามี เกิด ท่านผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราเนี่ยให้ความ เข้าใจตรงนี้นะคะ แล้วก็สนับสนุน เพื่อฝึกการช่วยฟื้นคืนชีพหรือการทำ ซี พี อาร์ นะคะหุ่นโรคไม่ติดต่อนะคะกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและการยางแห่งประเทศไทยนะคะนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวนะคะสมาชิกผู้แทนราษฎรนะคะสงขลาเขตเจ็ด
นะครับ ก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านปลัดบรรลบแล้วก็ท่าน สมอ ผู้ใหญ่บ้านตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนายเอกสิทธิ์วงศ์เทพวานิช ซึ่งประกอบไปด้วยนายภัทรพงษ์รักลาวี ผู้จัดการสโมสรฟุตบอล และภรรยานะครับ นักธุรกิจสวนโกโก้ไร่อ่างทองนะครับ จะมีการเลื่อน กิจกรรมที่เราทำมาก็เป็นการสร้างมาตรฐานการกีฬา การกระตุ้นการท่องเที่ยว และยังหารายได้สมทบหน่วยงานของรัฐ รวมไปถึงโรงพยาบาลศูนย์ตรัง กิจกรรมทนายชาวบ้านที่เราให้คำปรึกษาตามข้อแนะนำกฎหมายเบื้องต้นให้แก่ชาวบ้านที่มีปัญหาในเรื่องของข้อกฎหมายปราศจากทุกข์และมีความสุข ดังนั้นหลายกิจกรรมอาทิเช่น โครงการจัดเหลือครอบครัวผู้เปราะบาง ในระหว่างช่วงโควิด สิบเก้า พวกเราสาธารณสุข สภาผู้แทนราษฎร และคุณชยดาวิชัยดิษฐ วิทยาไทย ผ่านทางท่านพยุงศักดิ์อภิรัตนกุล ผู้อำนวยการยางแห่งประเทศไทยครับ จะเป็นหนึ่งเครื่องวัดความดันโลหิตจำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อโครงการเพิ่มการเข้าถึงการวัดความดันโลหิตในพื้นที่สาธารณะ และจุดเช็คสภาพเอ่อเช็คสุขภาพด้วยตัวเอง โดยสองหุ่นยางพารา ฝึกการช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ จำนวนสองตัว ตรงนี้นะครับจะขออนุญาตมอบให้กับกลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลตรัง ใช้ในการสอนกู้ชีพ และก็การรักษาชีวิตเบื้องต้น ร่วมกับเจ้าหน้าที่แพทย์ผู้เกี่ยวข้อง สาม ชุดจำลองการสอดท่อช่วยหายใจจำนวนสองชุด และถุงมือยาง ขอมอบให้แก่โรงพยาบาลตรังนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมและกลุ่มคิดการดี ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน ที่ให้การดูแลประชาชนคนตรัง ซึ่งเป็น อาศัยอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของผมเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะ เจ้าหน้าที่อสมนะครับ พี่ๆ caregiver ที่เป็นทัพหน้าในการป้องกันพวกเราจากโควิด สิบเก้า นะครับ
ผมต้องปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเพราะว่านายก ที่มาจากการเลือกตั้งนั้น
ขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือกันโดยเฉพาะกลุ่ม คิดการดีไปดูแลสุขภาพ เพราะว่า ในความเป็น ความมีชีวิตอยู่นั้นสิ่งสำคัญก็คือสุขภาพ ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของประชาชนกลุ่มคิดการดีคิดถูกครับ ในส่วนที่บอกว่า มอบกับสิ่งที่เป็นช่วยชีวิตให้ เพราะสุขภาพดีเท่านั้น สุขภาพดีเท่านั้นที่จะนำพาประเทศและก็ทุกสิ่งทุกอย่างสู่ความสมบูรณ์
นำยางพารามาทำทำถนนนะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ระดับหนึ่งนะ ส่วนหุ่นช่วยชีพหุ่นช่วยชีวิตตัวนี้ก็เป็นโครงอีกโครงการหนึ่งในการนำผลผลิตยางพารามาใช้นะ เป็นโอกาสดี ที่ทางการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังนะ ที่ได้มีโอกาสมาส่งมอบหุ่นยางฝึกช่วยฟื้นคืนชีพและหุ่นจำลองสอดท่อหายใจนะ เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ นำไปส่งเสริมแนะนำให้ประชาชน และอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยฝึกฝนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะ นี้นะซึ่งท่านเป็นผู้ประสานทางส่วนกลางทางบอร์ดของการยางดี การยางทางการแพทย์นะครับเพราะที่ผ่านมาท่านต้องรับภาระหนัก
โรคไม่ติดต่อนะคะ ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อคืน
ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจังหวัดตรังนะคะมองเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนานะคะส่งเสริม ของการยกระดับนะคะคุณภาพชีวิตของชาวตรังนะคะให้ปราศจากทุกข์นะคะ ช่วยให้นะคะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสะดวกขึ้นนะคะในการให้ความรู้ประชาชนคนตรังนะคะนะคะเป็นกลุ่มเล็กๆที่ทำงานเพื่อประสานให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่จะเป็นแบ่งการแบ่งเบาภาระนะคะให้กับพี่ๆนะคะอสมแล้วก็รวมถึง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สุขให้กับชาวจังหวัดตรังไม่มากก็น้อยนะคะวันนี้เป็นกิจกรรมดีจริงๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะในการ นะคะเป็น
ผ่านะคะ อันดับแรกที่เข้ามาถึงการจะช่วยฟื้นคืนชีพขั้น ไม่รู้ไม่หือไม่อือมีใครอยู่ไหมมาช่วยหน่อย
เอ่อถ้ามีบริเวณหายใจด้วยการ
ค่ะ
หน้าผากเชยคางขึ้นเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคจากนั้นเสร็จนะคะก็เอ่อทำเบสิกไปก่อนมือหนูหรือทำตามส้นมือ วางประสานวางวางวางประสานตรงนี้ฮะวางเลยนะคะมือ ซ้อนกันล็อกนิ้วล็อกนิ้วนะคะตรงนี้อันนี้วิธีที่หนึ่งส่วนวิธีที่สองวัดมาจากกึ่งกลางตรงนี้ลากมาเลยค่ะ แล้วก็ปากหัวนม ตรงนี้คือกึ่งกลางทำตามนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือวิธีที่สามถ้าใครนิ้วยาวๆอย่างเราก็ปึ๊บนี่เลยสาเหตุการตายนะแต่มีสาสี่สาเหตุการตายยังต้องใช้วิธีการเป่าปากอยู่ตามจังหวะของเราเนี่ยนะคะจะหนึ่งและสองและสามก็ได้ ถ้าไม่นับก็เอ่อถ้าไม่นับก็ไปเรื่อยๆชาร์จคนไข้อยู่นะคะ นี่นะคะ นี่เลย
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเนี่ยครับ
ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้ววิธีการปั๊มเนี่ยไปก้มแบบนี้ เงยหน้า สูดลมหายใจเข้าไปนะคะ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวพี่อสมขอสองคนค่ะ ไม่มีน้ำเชื้อแฉะไม่มีสารพิษ
ไม่มีสารพิษไม่มีไฟฟ้า ไม่มี
โอ้เยี่ยม
ขอความช่วยเหลือด้วยครับขอความช่วยเหลือเอ่อ
นะ
อยู่บ้างไหม
มีใครอยู่บ้างไหมครับมีใครอยู่บ้างไหมครับเอ่อพบผู้ป่วยหมดสติครับ
อ่ะรับเลยค่ะ
รบกวนโทรหนึ่งหกหกเก้าตามเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยครับ
อ่ะโอเคอ่ะปั๊มไปเลยค่ะวัดเลยปั๊มเลย อ่านะคะนะคะ
โอเควางมือให้ตำแหน่งที่เหมาะสมครับ
โอเค โอเค จึ๊ก ซ้อนมือกันนะคะ ขออนุญาตนะคะอึ๊บ เออดีไงหน้านิดนึง โอเค แจ๋ว นิ้วเชิดไว้ค่ะโอเค
ลึกนิดนึงครับลึกนิดนึงอ่า
อ่าโอเค นิ้วเชิดไว้ค่ะ นิ้วเชิดไว้ นิ้วเชิดไว้ นิ้วเชิดอย่างนี้ อ่า ดีมาก
สามสิบใช่ไหมคะ
อ่ะสามสิบอ่ะสองรอบพอโอ้โหตบมือหน่อยค่ะ
ใช้ได้ แต่ปัจจุบันนะครับได้มีการพัฒนาทางด้านการแพทย์เนาะแล้วก็เอ่อเครื่องบอกเลย
แผ่นให้แน่น ตามรูป ถอดเสื้อบริเวณหน้าอก
เป็นภาษาไทย
ตามรูป ถอดเสื้อบริเวณหน้าอกของผู้ป่วย แล้วติดแผ่นอิเล็กโทรดทุกแผ่นให้แน่น ตามรูป ถอดเสื้อบริเวณหน้าอกของผู้ป่วย แล้วติดแผ่นอิเล็กโทรดทุกแผ่นให้แน่น ตามแผ่นอิเล็กโทรดทุกแผ่น
เอางี้
ตามรูป
งั้นเอาก่อนเดี๋ยวเราพูด
หน้าอกของผู้ป่วย
ไปปุ๊บ
เครื่องให้แน่น
เครื่องจะบอกหมดเลยนะคะ เครื่องเครื่องเครื่องจะบอกให้
เราติดปุ๊บมันจะทำการวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจของผู้ป่วยคนนั้นนะครับ พอทำการวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าของ
ใช้เครื่องมือแพทย์เนี่ย เราจะเข้าก็ต่อเมื่อเราเป็นอะไร ถูกต้องความดัน หัวใจ กลุ่มโรคพวกนี้แหละครับ คือโรคที่กายใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอมันเกี่ยวข้องกับเราทุกภาคส่วนแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย โครงการสังเกตไหมผมยกมือเดียวเลย ตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักที่ผมยกแค่สองนิ้วก็ได้ การรพสตที่เรามีอยู่แล้ว แต่แต่นะครับ เครื่องมือพวกนี้ เครื่องมือหรือเครื่องมือแพทย์สำหรับประชาชนทั่วไป นะครับ อย่ามองเป็นเรื่องไกลตัว
ได้นะ
ครับ ก็ หลังจากสอดแขนเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยหรือ position การจัดวางหรือการวางท่าเนี่ย อาจจะต้องรบกวนพี่ๆอสมทุกท่านเนี่ย เตือนเราเลยเนาะบางคนเนี่ยผมไปเจอบางพื้นที่ผมลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่เป็นวันนี้เป็นได้ อาทิตย์ที่แล้วไม่เป็นเดือนนี้เป็นได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่วัดด้วยเครื่องนี้ นะครับสอดด้วยแขนซ้ายเสมอ เนื่องจากมันเป็นเครื่องที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆเนาะ